เช้าวันอังคารที่ 6 พฤษภาคม 2568 นะครับ พี่ต้อมคนเห็นน่านครับ นี่คือตลาดนัดโคกระบือบ้านป่าหัดอำเภอปัวจังหวัดน่านครับผมตลาดเก่าแก่แห่งหนึ่งของเมืองน่านนะครับ ก็เป็นตลาดขนาดกลางเล็กนะครับ ถ้าเทียบกับทางอีสานก็เป็นตลาดเล็กๆครับตลาดนี้นะฮะ วัวควายเข้าซื้อขายก็เป็นวัวแนวไทยบ้านแนวไทยพื้นเมืองนะครับ แล้วก็ ควายก็เป็นควาย แต่ที่นี่ควายจะมาจากทั่วประเทศเลยครับที่มาที่นี่นะครับ มาทั้งจากทาง ฝั่งภาคอีสานภาคกลางแล้วก็มาจากชายแดนด้านตะวันตกด้วยนะครับ นี่ น่าจะเป็นรถลุงรันนะครับ โอ้วันนี้มา วัวเต็มลำเลยฮะ นี่ท่านใดชอบแนวตลาดแบบไทยบ้านไทยบ้านสไตล์ภาคเหนือนี่ก็ต้องตลาดนี้ฮะเปิดทุกวันอังคารตลาดป่าหัดนะครับ ก็ตอนที่ผมเริ่มถ่ายนี่ก็ 6:30ครับตอนนี้นะ นี่ ก็หลายท่านถามพี่ต้อมว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปตลาดหนองเต่า คือช่วงนี้ภารกิจเยอะครับทุกท่านนะผมเองก็ไม่ค่อยจะว่างเลยคราวนี้ก็ ท่านใดที่ติดตามตลาดหนองเต่าตลาดใหญ่สุดของเมืองน่านที่เปิดทุกวันอาทิตย์ก็มีเพจของทางน้องกบครับน้องกบอุทุมพรท่าน ไลฟ์สดให้ทุกท่านดูกันใน Facebook นะครับก็ ฝากติดตามน้องเขาแล้วก็ ฝากติดตามในช่องทางนั้นก่อนนะครับพี่ต้อมก็อาจจะขาดหายไปนะอาจจะ เหลือเพียงไม่กี่ตลาดในช่วงนี้เอาตามผมไปดูตลาดบ้านป่าหัดอำเภอปัววันนี้กันครับ นี่พ่อชาติ บ้านนนแก้วพ่อชาติแบบนี้ตัวเท่าไหร่พ่อ
13,500
13,500 บาทครับ13,500 บาท นี่
กู้เลยไอ้กู้เลย33
13,500 บาทสูงก็ประมาณสัก1.25 เมตรขึ้นอยู่นะฮะเมตร 3หย่อนนะครับนี่นะ13,500 บาท พ่อชาติอยู่บ้านดอนแก้วตำบลเจดีย์ชัยช่วง นี้ถ้าเป็นในพื้นที่ก็จะเป็นสไตล์ เอาวัวสายเลี้ยงมาขายเกษตรกรนะครับเพราะว่าเข้าหน้าฝนนะครับ หญ้าต่างๆก็ขึ้นดีปีนี้ฝนมาดีครับฝนมาดี ที่จังหวัดน่านก็ตกอย่างต่อเนื่องนะครับตกอย่างต่อเนื่องทุกวัน แม่นางแล้วล่ะครับ แม่นางน่าจะผ่านการมีลูกประมาณสัก หนึ่งลูกนะน่าจะมีสักลูกมาแล้วหนึ่งตัว พ่อชาติบ้านดอนแก้วนะครับ13,500 บาทราคาเปิดให้ต่อวันนี้ผมเริ่มรายการที่ตรงนี้นะครับ ท่านใดหาวัวแม่นางนี่มาหาพี่ชายท่านนี้นะครับ ผมเห็นพี่เขาเปิดราคาแม่นางอ่ะแม่นางจะ ราคาจับต้องได้นะแต่จริงๆราคาที่ตลาดป่าหันนี่ราคาอ่อนนะครับแม่นางนะมันมีขยับเฉพาะ พี่งัดกำลังสุมไม่ใช่อะไรนะสุมอูแตนอยู่ฮะ <laughs> ต้นฝนนี่แตนมันชอบมาทำรังแบบนี้แหละนะที่โล่งๆแบบนี้นะเรามันระวังเลย เจ็บตัวเหมือนกันนะ ไอสัตว์มีพิษพวกนี้ กำลังอูแตนอยู่ <laughs> แม่ช่องพี่ต้อมก็ถ่ายซะหน่อย คู่แม่ลูกคู่นี้ สายเล่แม่เขาเป็นเล่เฟรม ใหญ่เลยละทุกท่านเมตร 35ได้ลูกเขาตัวนั้น เห็นนะเอาบาร์มันมาใส่เล่ลูกออกมาแบบนั้นนะครับ 16,500 บาท ลูกตัวผู้ นี่ลูกเขานะ 16,500 บาท นะครับ แม่เขาเป็นเล่เฟรมใหญ่นะครับก็ หัวหลุนงามมากแม่เขา เอาบาร์มันมาใส่เล่ก็จะออกแบบนี้นะครับอยู่ที่จินตนาการของเจ้าของแหละแบบนี้ แล้วก็พวกเล็กๆเนี่ย มี5ตัวก็มีตั้งแต่ตัว 6,500 7,000 อะไรเงี้ยนะครับ5ตัว ก็เป็นเล่ไทยเล่มั่น นี่มีทั้งผู้ทั้งแม่นะครับนี่แบบนี้ตัว 6,500 7,000 ตัวนี้ใหญ่สุด 7,000 บาท นะครับ ส่วนแม่นางสองแม่นั้นน่ะ พี่เขาเปิดคู่ละ 24,000 ฮะ ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะถ่ายยังไงฮะ ก็เดี๋ยวถ่ายข้ามรั้วหน่อยเนาะ นี่แบบนี้นะครับ น่าจะพอเห็น ลางๆอยู่ ก็เป็นเล่ไทยเหมือนกัน2ตัว นะครับ 24,000 บาท ราคาคู่แม่ลูกคู่นั้นก็น่าสนใจอยู่นะครับ 16,500 แล้วก็พวกนี้น่าสนใจทั้งหมดเลยตัว 6,500 7,000 เนี่ย ท่านใดเลี้ยงวัวสั้นๆ ลองดูฮะพี่งัดท่านอยู่บ้านแหนตำบลผาตองอำเภอท่างผานะครับ นี่งัวจากปลาม่านประหัดนะครับ นี่นายฮ้อยวันหยุดนะครับวันหยุดเดี๋ยวนี้ที่ตลาดวัวเมืองน่านมีนายฮ้อยวันหยุดเยอะเลยครับทุกท่านนะก็ดีครับดี หมายถึงวันธรรมดาท่านก็ทำงานประจำกันนะครับ แบบนี้ตัวละ 10,000 ราคาเปิดนะครับ นี่เป็น แม่สาวใหญ่วัยพร้อมผสม วัวไทยสูงประมาณเมตร 15ถึงเมตร 20ยาวตัวนี้นะลำตัวยาวดี10,000 เดียว แล้วก็คู่นี้ 13,000 ผู้หนุ่มน้อยสไตล์ไทยบ้าน สูงก็น่าจะเมตรหย่อนเมตรนะครับไม่ถึงเมตร ผู้หนุ่ม2ตัวราคา 13,000 ก็ตัวละ 6,500 บาท เปิดราคาดีอยู่เหมือนกันนะ เอา ถ้าหาอะไรแบบนี้ก็ต้องเป็นตลาดป่าหัด แล้วก็วันศุกร์ที่ตลาดห้วยท่าง2ตลาดของอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ นี่ คู่ขวามือผู้หนุ่ม2ตัว 13,000 บาทแม่สาวใหญ่ใบพร้อมผสมซ้ายมือ 10,000 บาทจากปลาบ้านประหัดนะครับ วัวหน้าฝนนี่สดใสดีครับสดใสดีทุกตัวเลยฮะ พอเขาได้อาหารได้หญ้าที่มันสมบูรณ์มันก็อย่างนี้นะวัวเนาะ แบบนี้นะครับท่านได้หาวัวแม่สาวไปเลี้ยงนะครับวัวแม่สาวพร้อมผสมเลยเนี่ย วัวลุงจวนบ้านดอนตันอำเภอท่างผาท่านเปิดตัวละ 15,000 นะครับแบบนี้นะ ตัวละ 15,000 ความสูงตอนนี้ตัวซ้ายนี่1.30 เมตรตัวขวามือนี่เกินแล้วนะครับ ตัวขวามือนี่ใหญ่ใหญ่นะฮะ แม่หน้าตางามทั้งคู่เลยแม่สาวใหญ่ไปพร้อมผสม ผมว่าขวามือนี่ ไปถึงผู้ซื้อนี่เตรียมติดต่อ <laughs> ติดต่อพ่อพันธุ์ไว้เลย คู่นี้ 30,000 ตัวละ 15,000 นะครับแล้วก็มีผู้หนุ่มน้อยไซส์ประมาณนี้ ผม ถ่ายได้ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้นะอันนี้ท่านเปิด 8,500 เจ้าของเดียวกันนะครับ อ้าว พ่อจวนเจ้าของงัวอยู่บ้านดอนตาลอำเภอท่างผานะครับวัว3ตัวนี้ลองโทรหาท่านดูครับ พี่ห้อยตู่เอาแม่นางใหญ่3ตัวนี้มานะครับ บอกราคาผมแล้วนะฮะ แม่นางใหญ่ๆเลยครับ โอ้โห แม่นี้ก็ คือเมตร 35ขึ้นนะครับเมตร 35ขึ้นทุกตัวนะครับ แม่ขาวตรงกลางนี้ทั้งยาวทั้งใหญ่ด้วยนะครับ ก็เมตร 35เหมือนกัน มีไทยใหญ่ มีลูกผสมด้วย รวมแม่นี้ด้วยนะครับ 40,000 เท่าไหร่นะลูกพี่ เท่าไหร่ฮะราคา 46,000 บาททุกท่าน แม่นางใหญ่ๆ3แม่ 46,000 บาท ตกไปตัวเท่าไหร่นะ 46,000 ฮะ 15,000 กว่าบาท 15,000 กว่าบาทครับแม่นางใหญ่ๆแบบนี้นะ โอ้ตัวนี้ก็เมตร 35ขึ้นด้วย เอาทุกท่าน แม่นางใหญ่ๆลองโทรหาห้อยตู่นะครับท่านอยู่บ้านใหม่ชัยเจริญตำบลสถานอำเภอปัวครับ นี่ พี่หนูนะครับในห้อยใหม่เอา <laughs> รับในห้อยใหม่สักหน่อย ตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้เท่าไหร่พี่ตัวนี้ที่ลงเนี่ย 11,500 11,500เขาขวาเขาหักไปครึ่งหนึ่ง โครงสร้างดีนะตัวนี้ก็ผอม อยู่โครงสร้างใช้ได้เลยนี่ เอา 10,500พี่เขาเป็นนายฮ้อยใหม่ครับเป็นนายฮ้อยใหม่เพิ่งเอาวัวมาขายผมเองก็ เพิ่งเจอหน้าพี่เขาวันนี้นะฮะดีครับดีฮะ นี่มา3ตัว1คู่แม่ลูกบวก1แม่เดียว ผูกตรงนี้ เลยจริงๆเอาวัวมาขายที่ตลาดตรงไหนที่ว่างๆเราผูกได้หมดแล้วครับ ที่ตลาดประหารที่ไม่มีคอกจองนะฮะไม่มีคอกจองก็ แม่ลูกเท่าไหร่พี่ <laughs> ช่วยไล่หน่อยช่วยไล่หน่อยเอานายห้อยใหม่อยู่ โอ้ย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 ตกใจรถ เดี๋ยวนั้นจะถามชื่อเสียงเรียงนามพร้อมกันเลยฮะเจอนายห้อยใหม่ พี่หนูคู่แม่ลูกเท่าไหร่พี่14 ครึ่ง พี่หนูอยู่บ้านขั้วเนาะ นายห้อยใหม่จากบ้านขั้วอำเภอท่างผาคู่นี้ 14,500 ลูกตัวผู้แม่ ลูกตัวผู้แม่อายุน้อยครับแม่น่าจะลูกแรกแล้วก็แม่ประมาณ เมตร 20เมตร 25นะครับส่วนแม่นั้นเนี่ยเมตร 3เมตร 3ขึ้นด้วยนะเจ้าตัวเขาหักนะครับเขาขวาหักไป ตัวนั้น 10,500 ส่วนคู่แม่ลูกลูกตัวผู้เนี่ย 14,000 บาท เอา14,500ลองโทรหาพี่หนูเดี๋ยวผมขอเบอร์ไว้นะครับเดี๋ยวผมขอเบอร์พี่เขาไว้ครับผม พี่สมเด็จบ้านเชียงยืนตำบลยมอำเภอท่างผานะเอามาคู่เดียวส่วนใหญ่แล้วนายฮ้อยที่มาที่นี่ก็เป็นนายฮ้อยรายย่อยนะทุกท่านนะ เอาวัวมาขายกันนิดๆหน่อยๆ คนละตัวสองตัวอะไรเยอะเลยครับแต่บางทีก็มีเกษตรกรเอามาขายเอง งัวคู่นี้เป็นงัว พี่สมเด็จเนี่ยท่านเปิดคู่ละ 12,000 แม่เป็นวัว ไทยพื้นเมืองลูกตัวเมีย แม่เขาประมาณเมตรนะครับ ประมาณ1 เมตร ให้ลูกสาวก็ ทรงคล้ายๆแม่นะ <laughs> เอา 12,000ราคาเปิดอยู่ครับแบบนี้ วันนี้ก็คงจะมีพวกคู่แม่ลูกให้ทุกท่านดูกันผู้วันศุกร์ที่ผ่านมานี่ที่ กาดแม่ทั่งนี่ดูวัวเนี่ยฮะคู่แม่ลูกไทยเมืองนี่เต็มไปหมดเลยนะ เฉพาะคู่นี้พี่สมเด็จบ้านเชียงยืนตำบลยมนะครับ 12,000 บาทครับ ลุงสนบ้านดอนสะเปืออำเภอเชียงกลางนะครับเอา มา2คู่แม่ลูกแล้วก็1คู่สาวนะครับ คู่แม่ลูกเนี่ยนะครับคู่แม่ลูกท่านเปิดคู่ละ 18,000 เนี่ยคู่แม่ลูกอันนี้ลูกตัวผู้ นะครับแม่เป็นไทยลูกเป็นลูกผสมลูกตัวผู้นะครับอันนี้ 18,000 แม่เขานี่ประมาณเมตร 25ลูกงามครับสีชัดกว่าแม่แต่ลูกตัวผู้นะครับ 18,000 แล้วก็ข้าม2ตัวนี้มาก่อน มาคู่นี้ คู่นี้ก็ราคาเดียวกันนะครับ คู่นี้ก็ราคาเดียวกัน2คู่แม่ลูกคู่ 18,000 คู่นี้แม่เขาจะนี่สวดทรงแบบนี้ผอมหน่อย ผอมหน่อยแต่ลูกเป็นลูกผสมก็แจ่มนะลูกเขาตัวเมียด้วยนะครับ 18,000 เหมือนกัน ส่วนคู่กลางเป็นแม่สาว แม่สาววัยพร้อมผสม2ตัวอันนี้พ่อเขาเอาตั้งราคาไว้นะครับ 23,000 23,000ทั้งหมดนี่มันเท่าไหร่เนี่ย 59,000 เนาะทุกท่านเนาะถ้าเอาหมด6ตัวนะ18,000 18,000เป็น36,000คู่นี้ 23,000 ก็เป็น 59,000 ผมว่าถ้าเอาหมดนี่น่าจะต่อได้เยอะพอควรนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันเลยวัวเซตนี้คราวนี้ ถ้าคู่นี้ได้ลูกตัวเมียงาม แต่แม่เขาดูจะ ทรงจะ นี่สักหน่อยแล้วน่าจะสัก3ลูกได้ละ ส่วนคู่โน้น แม่ก็งามแต่ว่าลูกเป็นตัวผู้เอาเป็นว่าคู่โน้นแม่ลูกลูกตัวผู้18,000คู่นี้ลูกตัวเมีย18,000แล้วก็คู่แม่สาว2ตัวราคา23,000ก็สนเจ้าของวัวท่านอยู่บ้านดอนสะเปืออำเภอเชียงกลางนะครับ คอกนี้มีทั้ง วัวทั้งควายมาให้ทุกท่านดูกันเลยฮะนี่ น้องนับบ้านห้วยเดืออำเภอท่างผานะครับมา วัว5ตัวควาย3ตัวนะครับถ้าเป็นแม่สาว วัวสีขาว3ตัวนี่ตัวละ5,000ครับเปิดราคาดีโอ้โหวัวแล้วก็วัว ก็สมบูรณ์ดีฮะไม่ผอมนะนี่1 2 3ก็ความสูงก็หย่อนเมตรนะครับตัวละ5,000 บาท เจ้าตัวน้ำตาลอ๋อยที่ซ่อนอยู่ข้างในนั่นนะฮะ นะเห็นแต่หน้านั่นนะแม่สาวน้อยเหมือนกันนะครับ4,000ครับตัวนั้นนะ แม่ราคาวัว เหมือนกับราคาลูกหมูยังไงไม่รู้ตอนนี้ลูกหมูราคาแพง <laughs> เพราะว่าหมูเป็นราคา นะครับ เนี่ย3ตัวแม่สาวตัวสีขาวที่ตัว5,000ส่วนถูกสุดตัวนั้น4,000ควาย3ตัวเนี่ยตัวกลางใหญ่สุด6,500แล้วก็ขนาบ ซ้ายขวาเนี่ยนะครับเป็นแม่สาวน้อยเนี่ยตัวละ6,000นะครับควาย3ตัวนี้นะ น่าจะเป็นควาย ในภาคเหนือนี่แหละนะปกติน้องนับนี่ท่านจะยืนซื้ออยู่ที่กาดลำปางครับมาขายที่นี่นะครับ เนี่ย6,000 6,500เอาควายเปิดราคาน่าฟังนะ เปิดราคาน่าฟังไอตัวกลางนี่เจ็บตาแน่ <laughs> ไป หยอดตามันซะหน่อย แบบนี้ก็ตัว5,500นะครับ หนุ่มน้อยไหม2ตัววัวเนี่ยนะสูงประมาณตัวละเมตรหรือหย่อนหน่อยเนี่ยตัวละ5,500เอาเปิด ราคาดีทุกตัวเลยครับควายตัว6,000 6,500นี่สิวัวแม่นี่สิเนี่ยดู5,000นะเนี่ยนี่ดูนะ แล้วก็ตัว ไหมน้อย4,000ข้างหลังก็ฟังได้ครับฟังได้เอาละทุกท่านเจ้าของงัวเซตนี้นะครับน้องนับอยู่บ้านนะก็โทษทีครับบ้านห้วยเดืออำเภอท่างผานะครับ อันนี้พี่บอลบ้านยูตำบลจอมพระอำเภอท่างผางัวมาขาย อันนี้คู่แม่ลูกนะครับ คู่แม่ลูกราคา10,000โอ้โหเนี่ยลูกมันซ่อนอยู่ข้างหลัง เนี่ยนะครับ โอ้วันนี้เปิดราคากันแบบว่า เปิดราคากันฟิตๆหมดเลยนะ ถ้าเป็นวัวแนวไทยๆนี่ดูคู่แม่ลูกราคา10,000ถ้าเป็นผู้ไทย2ตัวนะครับอายุดีๆเนี่ยนะครับ22,000ดูดิ ก็ได้เมตร 25ทั้งคู่นะ ตัวนี้นะครับที่ผูกจ้องอยู่กับตัวโน้นด้วย ตัวโน้นด้วยนะครับ นั่นนะราคาคู่22,000โอ้โหราคาวัวแนวแบบ แนวบ้านๆที่นี่ไม่ขยับนะครับไม่ขยับแล้วก็ดูอ่อนๆด้วยนะครับนะแบบนั้นก็10,000ครับดูแม่นางใหญ่ๆแบบนั้นนะเมตร 25ขึ้นด้วย10,000 <laughs> ก็ผมได้ติดตามตลาดหนองเต่านะฮะจากทางน้องกบวันอาทิตย์ที่ผ่านมาราคาก็ ดูอ่อนๆด้วยเนาะ นั้นหมื่นนะครับหมื่นแล้วก็นี่ก็คู่22นะส่วนคู่แม่ลูกนี่ก็10,000แม่ไม่เห็นลูกครับเดี๋ยวให้ดู ลูกตัวผู้ทุกท่านลูกตัวผู้นี่เอา ลงหนาพี่วานพิกัดท่านอยู่บ้านยูตำบลจอมผ้าอำเภอท่างผาครับ อ้าวอันนี้งามตั้งแต่ลงรถเลยนะฮะ ท่านใดชอบสายเล่ แม่ลูกตัวเมียด้วยสิคันนี้ ลูกตัวเมียด้วยนี่งัวน้องอ๊อฟ บ้านศพยางสวัสดีครับท่านราคาเปิด
22ครับ
22,000 บาท 22,000 บาทแม่อายุน้อยด้วยนะทุกท่านนะแม่เขาก็ นี่หุ่นแบบนี้นะความลึก กลางๆแต่ว่าหุ่นนี้ก็โอเคอยู่นะได้สูง เมตร 30ขึ้นนะครับ เมตร 30เมตร 35แล้วก็อายุน้อย ลูกตัวเมีย ลูกก็งามครับลูกก็งาม 22,000 บาทน้องอ๊อฟนะครับเจ้าของงัวบ้านศพยางตำบลป่าแล้วหลวงอำเภอสันติสุขนี่ลูกแบบนี้ เอาทุกท่านแม่แบบนี้นะ ลองโทรหาเจ้าของงัวท่านดูนะครับลูกมันเดินเล่นแล้วแม่นี้บวก ลูกนี้ครับ พี่สวัสดิ์บ้านศพกรอำเภอเชียงกลางตัวบนรถงามเลยแล้ว ก็เป็น ตัวข้างล่างเป็นหนุ่มเป็นลูกผสมอยู่นะครับเป็นลูกผสมหน่อยๆตัว พี่เขาจะเปิดราคาเท่าไหร่เดี๋ยวถามมัน โอ้ตัวนี้เป็นตัวดึง งาม พี่บาทคู่ละเท่าไหร่พี่ 15,000เปิดราคาได้ เปิดราคาฟังได้เลยนะทุกท่านนะ15,000นะ เนี่ยดู ตัวที่ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่งามเนี่ย บนรถตัวหนึ่ง อยู่ข้างล่างนี่ตัวหนึ่ง ความสูงประมาณตัวละเมตรแต่ตัวขึ้นอยู่บนรถนี่เมตร 10นะครับ 15,000 บาทเปิดราคาได้ดีเลยพี่สวัสดิ์เจ้าของงัวอยู่บ้านศพกรอำเภอเชียงกลางครับ พี่เวท บ้านนาคำตำบลศิลาเพชร เอางัวน้อยมาขาย2ตัวในแบบนี้เขาจะขายตัวอะไรแบบนี้ <laughs> เล่เมือง เล่พื้น จริงๆผมว่ามันก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นการพัฒนาพันธุ์เหมือนกันนะ เราแบบชาวบ้านเอาวัวไทยพื้นเมืองมาใส่ด้วยเล่เข้าไปอะไรเงี้ยนะครับมันก็ คุยกับเพื่อนอยู่พี่เวทตัวน้อยตัวเท่าไหร่พี่
ของพี่ส่งแกว่าร้องไว้ 4,000 4,000 4,600
4,600ทุกท่าน 4,600 บาทเอา ก็ พี่เวท3ตัวนี้แหละใหญ่กลางเล็กมีหมดเลย ตัวนู้นเท่าไหร่พี่ตัวนู้น 8,500 6,500 บาทโอ้หน้าตาน่ารัก หน้าตาน่ารักครับ 6,500 บาท เอาส่วนตัวนี้ 4,600 บาทตัวนี้ก็ของพี่เวทนะครับท่านเปิดสูงกันตัวนี้เปิด 18,000 18,000 4,600 แล้วก็ 6,500เอาลองโทรหาเจ้าของวัวดูครับ วันนี้ควายก็เข้าตลาดเยอะนะครับแต่ว่าพี่ต้อมยังไม่ได้ไปถ่ายนะฮะช่วงเช้าๆนี่นะครับเอาแบบลายย่อยๆก่อนสักตัวหนึ่ง อ๋อ ควายมีมาดมีทรงแล้วก็น่าจะ ใกล้จะได้กินน้องแน่แล้วครับแบบนี้นะครับ ควายของทางห้อยเชียนบ้านผาลานตำบลปัวอำเภอปัวนะครับสูงอยู่ประมาณ 1.25 เมตรนะครับ ควายไทยวงเขาสวยวงเขาสวยควายไทยเรา 18,500 บาทอันนี้ไปซื้อรอกินน้องแน่นอน นะครับ 18,500 บาท ทุกท่านชอบแบบนี้ก็ ลองดูฮะ ส่วนที่ถืออยู่นั่นน่ะ10,000นะครับคู่แม่ลูกลูกตัวเมีย ลูกตัวผู้ตัวเมียครับ ลูกตัวผู้ทุกท่านของพี่วอน ไปแล้ว คู่นี้เอาควายตัวนี้ให้จบนะครับ 18,500 พี่ห้อยเชียนอยู่บ้านป่าลานตำบลปัวอำเภอปัวครับวันนี้ วัวพี่เขาก็มาเยอะนะเดี๋ยวพอดีลูกค้าเขาเลือกอยู่ตึมเลยฮะเดี๋ยวให้พี่เขา จางๆเดี๋ยวผมเข้าไปถ่ายครับ นี่ลุงคำบ้านดอนตันอำเภอท่างผานะครับ อาชีพหลักก็ทำเขียงหมู <laughs> หมูราคาดีมากช่วงนี้นะครับ ราคาดีมากนะครับ อันนี้เป็นคู่แม่ลูกนะ คู่แม่ลูกลูกตัวเมียทุกท่านเขาจะเปิดเท่าไหร่ทุกท่านว่า ก็ตามคาดแหละครับวันนี้มันเป็นช่วงต้นหน้าฝนนายฮ้อยก็หาวัวที่เป็นคู่แม่ลูกสายเลี้ยงมาขายเกษตรกร คู่แม่ลูก นะแม่เขาเป็นไทยใหญ่ลูกเป็นลูกผสมหน่อยๆเท่าไหร่พ่อแบบนี้ 16,500 บาท เปิดราคาดีเลยละ คือแม่เขาอายุน้อยประมาณลูกสอง แม่นะ ขัดใจผมนิดหนึ่งนะ ผสมนี่หาพ่อแบบสีชัดๆมาผสมแม่เขา สีส่งแล้วนะครับ 16,500 บาท ลุงคำ แม่เขานี่ได้ประมาณสัก เกิน1.25 เมตรนะครับเกิน1.25 เมตร ไม่ถึง1.3 เมตร เอา ลูกเขาสีอาจจะไม่เด่นเหมือนแม่แต่หน้าตางาม ลูกตัวเมียตัวนั้นนะครับ 16,500 บาทครับ มีคุณลุงอยู่ท่านหนึ่งนะท่านจะ ซื้อวัวหนุ่มไปเลี้ยงซื้อวัวหนุ่มอย่างเดียวไม่เคยเลี้ยงผู้แม่ลูกไม่เคยเลี้ยงวัวผสมนะนี่คือพ่อท่านนี้ฮะ ลุงสงบ้านศพกรอำเภอเชียงกลาง นะครับวันนี้ก็เอาวัวหนุ่มไซส์กลางๆมาขาย3ตัวแบบนี้ 12,500 12,500 นะครับ นี่ นี่เปิดราคาฟังได้ ผู้หางอย่างงามเลยเนาะผู้หางก็ 12,500 สูงนี่เมตร 25ได้แล้วนะครับอายุแบบนี้ แล้วก็มีอีก2ตัว แต่คู่นี้เปิดราคา ไม่เบาเหมือนกันนะ คือตัวนี้กับตัวโน้นนะครับ วัวลูกผสมบามั่นคู่นี้ท่านเปิด 33,000อันนี้ก็ เมตร 25ได้ตัวนี้นะแข้งขาใหญ่ ตัวนั้นจะหย่อนหน่อยนะแต่สีอย่างงามตัวนั้นประมาณเมตร 20นี่ 33,000 33,000 บาท แล้วก็ตัวนี้นะครับหมุนไปหมุนมา 12,500 บาท เอาเดี๋ยวผมไล่ให้พวกเราดูเข้าคู่กัน ท่านใดชอบวัวหนุ่มนะครับ ก็หรือว่าดูเป็นแนวทางของลุงสงก็ได้เนาะเลี้ยงแต่วัวหนุ่มอย่างเดียวไม่เลี้ยงวัวรับผสมพ่อเขาบอกปัญหามันเยอะ ผสมไม่ติดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะพ่อเขาว่าก็เลยเลี้ยงแต่วัวหนุ่ม ลองโทรหาพ่อเขาดูครับ โอ้โห ดูคู่นี้ฮะ แม่นี่คือแบบ งัวงามสมบูรณ์เลย งัวงามสมบูรณ์แบบแต่ว่าพี่เขาก็เปิดราคาพอสมควรนะครับงัวพี่ห้อยตู่บ้านใหม่ชัยสถานอำเภอปัวเหมือนกัน นะครับ แม่นางลูกผสมงามๆแบบนี้ท่านเปิดคู่ละนะครับ 49,000 49,000จริงๆงัวเมืองคู่แม่ลูกนี่ก็ของท่านนะครับนะ10,000อันนี้นะ <laughs> ลูกตัวเมีย10,000คู่แม่ลูกนะครับ คู่ใหญ่ๆ 49,000เดี๋ยวนะผม พยายามขวางให้ดูก่อนนะครับ โอ้โห วัวเฟรมยักษ์ใหญ่ฮะเห็นแล้วมัน สบายตาสบายใจมากเห็น <laughs> แต่ว่าราคาก็เปิดค่อนข้างนะครับเปิดค่อนข้างสูง อ้าว ท่านใดจะชอบวัวเมืองคู่แม่ลูกนี้10,000คู่แม่ลูกลูกตัวเมียหรือว่าคู่งามใหญ่ๆแบบนี้ก็ ลองโทรหาพี่เขาดูครับ นะฮะดูฮะ 49,000โอ้น่าจะได้นะเมตร 35เมตร 40เมตร 40อ่ะตีให้เมตร 40ตัวหลังก็เหมือนกันนะครับตัวหลังก็เมตร 40เหมือนกัน โอ้อย่างงาม ไม่แน่ใจแบบนี้นะครับสายเลี้ยงใหญ่ๆแบบนี้ยังจะมีท่านใดรับไปดูแลแล้วก็เดินสายบามั่นแดงนะฮะ โทรหาเจ้าของวัวดูนะครับ